รอบนี้เอาใจสายวินเทจงานกล่องงานสะสม นะครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Daiwa นะครับ DAIWA SPORTLINE ST 2000X นะครับ มาพร้อมกล่องนะครับกล่องนะครับ มาพร้อมกล่อง นะครับ ใบ นะครับเป็นงานกล่องเก่าเก็บนะครับ รอก ต้องมาดูว่าสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวรอกหนึ่งตัวนะครับเก็บก่อนนะครับ มาดูภายในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ มีอะไรบ้างนะครับก็มีตัวรัดคอ spool นะครับรถ นะครับไซส์คอ spool 1วงนะครับมีตัวเก็บสายให้1วง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกใบ รับประกันของน่าจะเป็น เนี่ยเป็นใบรับประกันละมั้งเนี่ยนะของ Daiwa นะครับถุงผ้ามีให้1ใบนะครับถุงผ้าใหม่ นะครับ คู่มือไดอะแกรมรอกนะครับ1ฉบับ มีครบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในกล่องนี้มีครบให้ครบนะครับ พร้อมกล่องนะครับแบบ Daiwa รุ่นนี้นะครับ ดูก่อนนะครับ โอ้ นะครับใครได้ไปก็ นะครับเอาไปวางเก็บตู้ดีๆแล้วกันนะตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะ ผมตีสภาพให้เลยนะ เหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนเลยนะครับนะน่าจะอยู่ในกล่อง นะครับไม่เคยใช้งานมาก่อนไม่เคยขึ้นคันนะดูแล้วนะครับ มัน ใหม่ๆเลยนะครับ สรรหามาให้นานา นะครับเพจต่างๆนะครับนี่ นะครับดูฝานะครับฝามี ตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ ลวดลายเพจนะครับสวยงามเลยนะครับ ป้ายได้ว่าเพจหัวสกรูต่างๆนะครับ นะครับสวยๆนะครับ กับแผ่นหลังนะครับ สวยๆนะครับใหม่ๆนะครับ เพจป้ายนะครับ นี่นะครับ สวยๆใหม่ๆเลยนะ ตูดต่างๆนะครับเงา ริเวอร์นะครับ ขารอกนะครับ Made in Japan นะครับ Daiwa Japan เนี่ย มาดูขารอกดีกว่านะครับ ไม่เห็นมีรอยขึ้นคันเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนี่ยดูกันกระแทกใสๆขาวๆสวยๆเลยนะครับ โรเตอร์นะครับเพจเงาสวยเลยนะครับเงาเลยหัวสกรูสวยๆนะครับ นี่แผ่นเพจต่างๆนะครับหัวสกรู นะครับ roller นะครับนะหมุนนะหมุนนะครับตัวนี้นะครับ หยอดน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับนะผมแก้ผมดูผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะพวกนี้นะครับ พวกจาระบีก็ยังดีอยู่เลย นะครับโรเตอร์ต่างๆนะครับ สวยๆนะครับ ตัวลูก spool เนี่ยนะครับ ลวดลายของเขาเนี่ยนะครับ สวยงามเลยนะ นี่ลวดลาย spool ลูก spool นะครับคลิปเลยกิ๊กนะครับนี่แผ่นต่างๆลวดลายสวยงาม นะครับไม่มีน้ำทะเลกัดไม่มีร่องรอยเลยนะครับเนี่ยนะครับ เก็บไว้ในตู้นานนะครับเก็บไว้ในกล่องนานนะครับพวกนี้นะครับ กริบกริบนะครับนี่ ใสๆเลยไม่มีเอ็นไม่มีปิดไม่มีบังนะครับเปิดนะชมนะครับ ไม่ว่า spool สวยไม่สวยนะครับพยายามเปิดให้นาน่าได้ดูได้ชมนะครับนะคลิกเสียงดังดีด้วยนะครับเป็นแกนธรรมดานะเป็นแกนปกติธรรมดานะครับก็ไซส์เทียบประมาณพวก BG 20นะเบอร์ 2,000 นะครับนะ ไซส์ประมาณเทียบพวก BG 20นะครับ สวยๆเลยนะครับ ลื่นๆนะครับ นะเสียงดังดีนะครับเนี่ย spool เสียงดังมากดีมาก นะครับระบบทุกอย่างนะครับปกติทุกระบบนะครับ เบรกปกตินะครับ นะครับ เดินแบบมีเสียงแต่รุ่นนี้นะเอาไปปลดได้นะถ้าเกิดอยากได้เงียบนะปลดอยู่ชุดใต้โรเตอร์ของมันนะครับนะพวกรุ่นนี้ปลดได้นะครับ ปลดเป็นเดินเงียบได้นะครับหมุนลื่นๆนะครับ แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับแขนพับเก็บได้นะครับแน่นๆนะครับสับซ้ายขวาคลายสกรูคลายฝานะครับสับซ้ายขวาได้นะครับแขนสวยๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ น้ำมันหยอดให้เรียบร้อยนะครับลื่นๆนะครับ แขนใหม่ๆเลยนะ ใหม่ๆสวยๆนะครับ เลื่อนดีเลยนะครับ ล็อกหลัง ด้านท้ายตรงนี้นะครับปลดล็อกหลังถอยหลังได้ปกตินะครับไม่มีอะไรขัดนะ หน้ารอกนะครับเปิดหน้ารอกเดินหน้าหน้ารอกตีกลับเตะกลับปกติ นะครับ พร้อมกับกล่องนะครับสายสะสมนะครับคุ้มแน่นอนนะครับ นะครับคุ้มกับเงินกับราคาที่นานา จ่ายไปแน่นอนนะครับได้รอกสวยแน่นอน นะครับตัวนี้นะครับหายากแล้วนะสภาพแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆเลยนะครับนะ สภาพนะเอาไปเก็บงานตู้นะครับ ประมาณนี้นะครับนานะ Facebook Page รอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองนะครับอมตะนครชลบุรีนะครับนะผมนาพิชานะครับ มาพยายามคัดสรรมาให้นานะได้เลือกได้ชมได้ประมูลกันนะครับสำหรับรอก ที่หายากๆนะครับสภาพงานพวกสะสมต่างๆนะครับหลากหลายสไตล์นะพยายามหามาเปิด ให้นานาประมูลกันนะครับบางตัวก็ถูกบ้างแพงบ้างนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่แบรนด์นะครับแล้วแต่รุ่น นะครับก็ประมาณนี้นะครับนานะนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับนะ